ชาวลัคนาราศีกุมครับ การเงินของท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตรงนี้ ท่านต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายให้มากครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ มีรายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางมาตั้งแต่ช่วง ปลายเดือนมกราคม จนมาถึงเดือนกุมภาพันธ์ตรงนี้ แต่อย่างไรก็ดีครับ ถึงแม้ว่าคุณจะมีรายจ่ายเยอะ แต่คุณก็ยังจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามาเช่นกัน แต่โชคดีตรงนี้นั้นมักจะมาจากเพศตรงข้ามหรือคู่ครองหรือคนรักของคุณนั่นเอง ชาวลัคนาราศีกุมดาวพุธเป็นวินาศพยายามอย่าไปพูดอะไรที่มันไม่ดีพูดให้ร้ายใคร หรืออย่าไปมีเรื่องอะไรกับใคร มีปากมีเสียงกับใครครับ จะขัดลาภอย่างมาก แต่ทางกลับกัน ถ้าพูดจาดีๆ พูดจาเพราะๆนะครับ ก็จะดึงดูดโชคลาภเข้ามาได้อย่างน่าอัศจรรย์ และนี่ก็คือการเงินของชาวกุมในเดือนกุมภาพันธ์ครับ